เทวดาบอกใกล้วันหวยออก ทำเลยถูกแล้วถูกอีก ให้ทำตามนี้ จะถูกหวยร่ำรวยเงินทองค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง วันนี้ธรรมะส่องทางก็มีเรื่องราวดีๆที่จะมาเล่า ให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังกัน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องธรรมะส่องทางด้วยนะคะ เรื่องราวที่ท่านผู้ฟังจะได้ฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาเล่าใกล้วันหวยออก ทำเลย ถูกแล้วถูกอีก เทวดาบอกให้ทำตามนี้ จะถูกหวยร่ำรวยเงินทองค่ะ ท่านผู้ฟังคะ ให้เตรียมอธิษฐานคาถาขอหวย จากเทวดา ที่ช่วยเสริมโชคลาภให้มีความเฮง ไม่ว่าจะซื้อลอตเตอรี่ สลากกินแบ่งรัฐบาล หรือเสี่ยงโชคตามแหล่งอื่นๆ ก็ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งด้วยเถิด ครั้งนี้ทางเรามาขอบอกเล่า คาถาขอหวยจากเทวดาและเจ้าที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของชาวไทยที่มีความเชื่อสืบต่อกันมาอย่างช้านาน การบูชาเทวดาจะช่วยให้ประสบความสำเร็จทั้งหน้าที่การงาน การเงิน หรือความรัก เมื่อใกล้วันหวยออก ชาวบ้านจึงต่างพากัน มาท่องคาถาขอหวยจากเทวดา เพื่อให้ท่านได้บอกใบ้เลขเด็ดสัก 2-3 ตัว ให้นำไปซื้อ แล้วถูกในงวดนี้กันค่ะ คาถาขอหวยจากเทวดาที่เราได้นำมาแบ่งปันให้กับทุกท่าน จะช่วยให้เทวดาให้พร แก่ผู้ที่สวดมนต์คาถานี้ ในเรื่องของการเงิน การเสริมโชคลาภต่างๆ ปรารถนาจะถูกรางวัลใด ก็จะเป็นจริง ได้ดั่งใจนึกคิด สามารถมองเห็นตัวเลขเด็ดที่คล้ายหรือใกล้เคียงกับรางวัลที่จะถูกในอนาคต เมื่อนำไปซื้อลอตเตอรี่ หรือสลากกินแบ่งรัฐบาล ในงวดที่จะถึงนี้ ความเชื่อและความศรัทธานั้น เป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ท่านผู้ฟังคะ ก่อนที่จะเริ่มท่องคาถาขอหวยจากเทวดา ก็ขอให้ท่องบทขอขมาเทวดา รักษาตัวก่อน เพื่อเสริมให้เจริญรุ่งเรือง และแคล้วคลาดปลอดภัย จากอันตรายทั้งหลายค่ะ ขอให้ผู้ฟังตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ แล้วว่าคาถาขอขมาเทวดาดังนี้ อิติสุขโต อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ ปัทวีคงคา พรหมเทวา อินทเทวา อังคะเทวา อคันตุเทวตา รุกขเทวาภาลี ชัยบังคลา อาจารย์เทวามุนีสิทธิ มาตาปิตุเล อโรคมามิหังสาธุ สาธุ สาธุ ด้วยอนุภาพของพระพุทธเจ้า ด้วยอนุภาพของพระธรรม ด้วยอนุภาพของพระสงฆ์ ด้วยอนุภาพของพระรัตนตรัยทั้งสามประการนี้ ขอจงดลบันดาล ให้บุญที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาแล้ว ตั้งแต่อดีตชาติ จนถึงปัจจุบันชาตินี้ ข้าพเจ้าขออุทิศบุญนี้ ให้แก่เทวดาที่รักษาตัวของข้าพเจ้า ให้แก่เทวดาที่รักษาบ้านเรือน ที่อยู่อาศัยของข้าพเจ้า ให้แก่เทวดาที่รักษากิจการค้าขายของข้าพเจ้า ถ้าท่านตกทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้าท่านมีสุข ก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป จงมีแต่ความสุข ความเจริญ มีอาหารอันดี มีอาภรณ์อันเลิศ ขอให้ท่านจงมีภพภูมิที่สูงขึ้น และเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป เมื่อได้รับผลบุญของข้าพเจ้าแล้ว ก็ขอจงให้ ซึ่งอโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้า และขอจงอนุโมทนาบุญกับข้าพเจ้า เมื่อท่านอนุโมทนาบุญกับข้าพเจ้าแล้ว ขอจงดลบันดาล ให้ข้าพเจ้า จงมีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง และแคล้วคลาดปลอดภัย จากอันตรายทั้งหลายทั้งปวง จงมีความสำเร็จในหน้าที่การงาน การเงิน การติดต่อ การค้าขาย ขอให้ชนะศัตรูหมู่มารทั้งหลาย ขอให้เป็นที่รักของมนุษย์ทั้งหลาย และขอให้ข้าพเจ้า จงมีแต่โชคลาภอยู่เสมอ และสำเร็จดังปรารถนา โดยเร็วพลันด้วยเถิด ท่านผู้ฟังคะ ก่อนที่จะเริ่มท่องคาถาขอหวยนี้ จากเทวดา ขอให้ท่านผู้ฟังเรานั่งสมาธิ เพื่อให้เกิดความสงบภายในจิตใจกันเสียก่อน ซึ่งท่านสามารถนั่งสมาธิเป็นเวลากี่นาทีก็ได้ จนกว่าความคิดในสมองจะเลิกฟุ้งซ่านกับเรื่องต่างๆ ให้เพ่งเล็งไปที่การท่องคาถาเพียงอย่างเดียวเท่านั้น เมื่อทำสมาธิเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้ทุกท่านอธิษฐาน ขอโชคลาภ หรือขอให้ถูกรางวัลใหญ่ เพื่อรับทรัพย์ก้อนโต หลังจากนั้นให้ท่องคาถาขอหวย จากเทวดาดังนี้ ท่องนะโมสามจบก่อนนะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ แล้วว่าคาถาขอหวยจากเทวดาดังนี้ พุทธานิมิตตัง ปฏิมะมานะอะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ การท่องคาถาขอหวยจากเทวดา สามารถทำได้ทุกวันและทุกเวลาขึ้นอยู่กับความสะดวกของท่านผู้ฟังค่ะ ทั้งนี้ขอแนะนำช่วงเวลาใกล้วันหวยออก หรือวันที่ต้องการจะซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลสักหนึ่งใบ เนื่องจากต้องเตรียมใจรับมือกับเลขที่คอยเคลื่อนไปในแต่ละวันอีกด้วยค่ะ ดังนั้นการท่องคาถาขอหวยจากเทวดาในวันใกล้หวยออก จึงเป็นเวลาที่เหมาะสมที่สุด เมื่อท่องคาถาเสร็จแล้ว ทุกท่านได้เห็นหรือได้ยินเป็นตัวเลขอะไร ก็อย่าลืมไปซื้อลอตเตอรี่ หรือสลากกินแบ่งรัฐบาล เพื่อเตรียมตัว เตรียมใจถูกรางวัลที่หนึ่ง เตรียมตัวเป็นเศรษฐีกันได้เลยนะคะ ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะ นี่ก็คือสาระน่ารู้ที่เราได้นำมามอบให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกันในวันนี้ หวังว่าคงเป็นประโยชน์ให้กับท่านผู้ฟัง ไม่มากก็น้อย สำหรับวันนี้ก็ขอให้ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ ถูกหวยร่ำรวย สุขภาพร่างกายแข็งแรง คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง สาธุ สาธุ สาธุ